ครับอยู่กับเกม Clash of Clans นะครับ จะมาอวดความโชคดีกันนะครับ โชคดีตรงที่ว่าบ้านนี้มีน้ำม่วง 600,000 ทองอีก 600,000 นะครับ ทองเพชรก้านะครับ มังกรนะครับพ่อมด แต่ความสำคัญเลยคือเอาขวานมากวางนะครับ นี่นะครับเงินมาอยู่รอบๆนะครับ เงินอยู่รอบๆบ้านเลย ไม่ได้อยู่ข้างในบ้านเลย เป็นความโชคดีมากๆ แล้วก็เอานะครับพ่อมดเก็บรอบๆนะครับ ปาน้ำยาเพิ่มเลือดไป1ขวด น้ำม่วงอีก1ขวด ตอนแรกนึกว่าจะได้บ้านแล้วนะครับ แต่ว่าไม่ได้นะครับ เพราะเสาไฟเขาแรงมาก เรียบร้อยครับ เราก็ได้น้ำม่วงมา600,000นะครับ คือเป็นอะไรที่โชคดีมากในวันนี้ เรียบร้อยนะครับ ก็ได้มานะครับทั้งหมด10 ดาวนะครับ 10 ถ้วย 10 ถ้วยน้ำม่วง 600,000 ทอง 470,000 นะครับ ก็จบแค่นี้ครับ